สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์ดีๆที่จะเอามาฝากกันในวันนี้เป็นคอลัมน์ที่ชื่อว่าวิสามัญบันเทิงเขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่าสัน สตอแมนนะครับ ชื่อคอลัมน์เนี่ยก็บอกอยู่แล้วว่าวิสามัญบันเทิงจริงๆมันควรจะเป็นเรื่องบันเทิงแต่ว่าเรื่องที่เขียนวันนี้เนี่ยมันควรจะเป็นเรื่องบันเทิงหรือไม่ เพราะว่าเป็นเรื่องของธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยนะครับที่ออกมาเรียกร้องเรื่องของการแก้ไขกฎหมายเรื่องของการ ให้ประเทศไทยเราไปอยู่ใน ICC แล้วก็อะไรต่อมีอะไรสารพัดอย่างเลย เป็นความบันเทิงหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยหัวข้อที่สันสตอแมนให้วันนี้คือกระอักเลือดต่อไปจนกว่าจุดจุดจุด จุดจุดจุดนี่คืออะไร แล้วใครล่ะครับที่จะมากระอักเลือดตรงนี้ เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ สันตั้งคำถามครับว่า ในเมื่อฟ้าเนี่ย ส่งให้ข้ามาเกิดแล้วเนี่ยทำไมจะต้องส่งดร.นิวเนี่ยมาเกิดด้วยล่ะครับทำไมล่ะครับ นี่แหละครับ นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยก็คงจะกระทืบเท้าตึงตังตึงตังตึงตังไปแล้วก็พลางบ่นสบถอย่างคนหัวเสียนะครับ เพราะอะไรนั่นแหละครับ คือไม่ว่าธนาธรจะพูดอะไรก็ตามเนี่ยนะครับไม่ว่าจะแสดงความคิดเห็นอะไรก็ตามไม่ว่าจะแสดงความคิดอ่านอะไรออกสู่สังคมก็ตามเนี่ยก็มักจะถูกฉีกหน้าเรื่องแล้วเรื่องเล่า และบุรุษที่คอยมาเป็นกอขอคอ หรือว่าก้างขวางคอมาโดยตลอดและเข้าใจว่าคงตลอดไปเนี่ยนะครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ สุพนัสอภิญญาณหรือที่เรียกกันว่าดร.นิว นักวิจัยภายใต้สถาบันวิจัย MAST Center และคณะวิศวกรรมชีวการแพทย์ University of Arkansas ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานั่นแหละครับ วันก่อนนู้นก็เอาอีกแล้วนะครับเอาอีกแล้วครับดร.นิวเนี่ยโพสต์ ข้อความบอกว่านอกจากนายธนาธรจะไร้เดียงสาทางการเมืองแล้วเนี่ยนะครับ นายธนาธรยังไร้ซึ่งความรับผิดชอบใดๆต่อการชี้นำทางการเมืองแบบผิดๆอีกด้วยขยันเหลือเกิน ขยันแต่คอยสร้างวาทกรรมแบบกลวงๆที่เต็มไปด้วยความเห็นที่ผิดและก็บิดเบือน ล่าสุดเนี่ยนายธนาธรได้ออกมาปั่นข้อเสนอใหม่อีกครั้งหนึ่งว่า นิรโทษกรรม ปฏิรูปสถาบันและ ICC บันได3ขั้นสู่การคืนความยุติธรรมในยุคเปลี่ยนผ่าน หัวข้ออย่างนี้แหละครับดร.นิวบอกว่ามันคือต้นตอของความขัดแย้งนะครับ มันคือต้นตอของความแตกแยกนะครับแล้วก็เป็นต้นตอของความเกลียดชังแบบไม่สิ้นสุดกันสักทีหนึ่งไอ้คำว่านิรโทษกรรมกับการนิรโทษกรรมเนี่ยมันไม่ใช่ทางออกของปัญหา เกี่ยวกับเรื่องความเป็นธรรมนะครับไม่ใช่ แต่เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุต่างหากโดยที่ไม่ได้สร้างความเข้าใจ แล้วก็ไม่ได้สร้างความเคารพยำเกรงต่อกฎหมายให้เกิดขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับแถมนายธนาธรเนี่ยยังจะมีการบิดเบือนบอกว่ากฎหมายเอาผิดคนที่เห็นต่างทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ กฎหมายเขาจะเอาผิดก็เฉพาะคนที่ทำการละเมิดต่อกฎหมายเท่านั้นแหละครับไม่ใช่เห็นต่างแต่อย่างใด เนื้อแท้ของข้อเสนอนิรโทษกรรมของนายธนาธรเนี่ย มันก็เลยเป็นเพียงแค่ข้อเสนอที่เป็นอนาธิปไตยเพื่อหลบหนีจากความผิดทางกฎหมายเท่านั้นเองแหละครับ เรื่องการปฏิรูปสถาบันเนี่ยนะครับดร.นิวบอกว่าการปฏิรูปสถาบันเนี่ยไม่ได้มีความจำเป็นอะไรเลยครับเพราะว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยทรงเป็นสถาบันประชาธิปไตยแห่งชาติอยู่แล้วนะครับ ได้ทรงวางรากฐานของชาติแล้วก็วางรากฐานระบอบประชาธิปไตยมาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับแถมยังเป็นสถาบันพระมหากษัตริย์เพียงสถาบันเดียวในโลกนี้เท่านั้นนะครับ ที่ทรงเลิกทาส อย่างสันติวิธีเพื่อประโยชน์สุขของปวงชนประเทศเดียวเท่านั้นสถาบันเดียวเท่านั้นในโลกนี้ครับ ดร.นิวบอกว่าเนื้อแท้ของข้อเสนอเรื่องการปฏิรูปสถาบันของนายธนาธรเนี่ยมันจึงเป็นเพียงแค่ข้อเสนอในการบิดเบือนให้ร้าย สถาบันพระมหากษัตริย์แบบมั่วๆเท่านั้นเอง เรื่องต่อมาคือเรื่อง ICC เนี่ยนะครับ ดร.นิวอธิบายอย่างนี้ครับบอกว่าแม้แต่ประเทศมหาอำนาจของโลกอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ลงนามศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่า ICC ซึ่งย่อมาจากคำว่า International Criminal Court นะครับไม่เคยลงนามเหมือนกัน แถมยังเคยออกมาโต้แย้งด้วยซ้ำไปว่า ICC เนี่ยเป็นการบ่อนทำลายแล้วก็แทรกแซงอธิปไตยของชาติเขา แล้วก็ยังมีการพุ่งเป้าการไต่สวนไปยังประเทศในภูมิภาคแอฟริกามากกว่าภูมิภาคอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นเนื้อแท้ของข้อเสนอ ICC ที่ธนาธรเสนอมาเนี่ย มันก็เป็นเพียงแค่ข้อเสนอเปิดโอกาสให้มหาอำนาจยุโรปสามารถที่จะเข้ามาแทรกแซงอธิปไตยของประเทศไทยได้เท่านั้นเอง เรื่องการคืนความยุติธรรมที่แท้จริงสามารถเกิดขึ้นได้ครับจากการสร้างประชาธิปไตยนะครับทำอำนาจอธิปไตยให้เป็นของปวงชนชาวไทยอย่างแท้จริงเท่านั้นแหละครับมันจึงจะนำไปสู่การเปลี่ยนผ่านประชาธิปไตย และก็นำไปสู่การเกิดระบอบประชาธิปไตยที่ถูกต้องตามหลักวิชาแล้วก็สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของชาติและ มีความเป็นธรรมเป็นพื้นฐานอยู่ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับดร.นิวบอกว่าเรามีแต่แนวทางผิดๆนะครับประชาธิปไตยมันเลยไม่เกิดขึ้น ขณะที่แนวทางที่ถูกและเป็นไปตามแนวทางราชประชาสมาสัยคือพระมหากษัตริย์กับประชาชนร่วมใจกันสร้างประชาธิปไตยอย่างสันติอันนี้ต่างหาก เพราะฉะนั้นเนี่ย การปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยและผลักดันให้เกิดราชประชาสมาสัยขึ้นมานี่แหละครับ มันจะเป็นแนวทางเป็นหนทางของการสร้างประชาธิปไตยแห่งชาติไทยอย่างแท้จริงนะครับ สันสตอแมน สรุปอย่างนี้ครับ บอกว่าจิวยี่เนี่ย จะกระอักเลือดตายเพราะขงเบ้งอันนี้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่ใครรู้นี่คืออะไรรู้ไหมครับคือการที่นายธนาธรเนี่ยจะกระอักเลือดตายก็เพราะว่าดร.นิวมากี่ครั้งกี่หนแล้วล่ะครับ